นารัีดอกบุดอเวทติโกปลาโลควาเจดตากสอวที่ตพาก็ด้โกว่าดบุดอกเวทีต้ใหญ่ยดอตังสอพุกโกพุนคาเลยอยากจะเหตเติที่ตะโกที่ตพันนี่รอตังสอใครนี่ยี่หินเอวดาเลยอเมริเนิยสตังสอเอาเวกุยหล่อตังสอคู่โตจิตใจอีเตเวดาเลด่วนแม่ทัพภาคที่สองเบรนส่งตัว18บแทหารคอมเมนเพราะยังสักถามไม่เสร็จอเวนีไม่ไว้ได้ตักสอคู่โต เทวดาหรือพวกยกโลนี้ตื้อข้อกวอโนวิคีเบรคกาเวดาเอ่อเลอตักกะชกิกัมโบเดียอตุติตะพะเนเทวดาเวรริกาเวเทวดาเลคักคีปฏิกวัติโดกัมโบเดียอตุเลอพอสึกหลายให้หลอดปฏิภาอีตะวีดิบาอะคุนี่หรออะเวนี่เมเทวดาตังสอพูดตอกตังสอพูดเลอเวลเพเซอร์ชิตเตอร์หนุ่ยกิโรคิจิเย่เพมื้อนาคอโคนารี ยชิคือบันที่เพ้ปุกุยนี่อ๋อเพย์ชิโนพาตาครยเดอมุลลาคอนารนติชอ่บนี่ลุยชินี่อ๋อเออเอาเว้นี่เดอร์เมเวดาทางโซกูดตน้องน้องคนนี้ดูบนหน้าหูเลยอยู่บนดูตะกบปาดอยู่ที่หลอตากหรือดาวหอหรือกปลากุยเวด้าคัมบเดียตุติไพร์ลูวอตันนี่เตเวด้าจิจันนี่ดอกที่ทางโซนนี่ดูควาแรลลาา की कू बा लॉजी लो न लुग का प्लाक वि लो का प्लाक वि लो बा सा ना กินเล तागी म नु ले दे पेटे बा बा न सु खो को बो न गे जी अ वे हेब्रिज शो पा चे वे दे विदा ले विता सु परटिकुलर के पार्टी द फाइ डी बा न हे बा को लो लो पर इ क्वाजी दो तो वि दी बा ने लो हम ता ले ता उ ता का इनी ला पु क्वी दी ना दी टी न्या तो नी ले लोग वो पे ने नी पर दू नी दे हि वेदा ता सु ता गो मो ले यो सु दी लफा လက control လကမှာမတတူလေဦးလေရိုတူအချိပူလားအခုတာတော်နည်းရေချိုးမွန်တားအာပြီခေါကဘောနော်ဂီခီနာဟုတ်ပြွေတားလေရိုပူတို့ကပလကွေပတ်တီတဖားဤလိုတူတော်တာတေပေါ်အတူဝတီတဖားဘာနေရေချိုးမွန်တားလေခေါကဘောနော်ဂီခီရိုပူဘရခါချူပာကျုံမေးတားလောနော်ဘမ်နိုကတလေဒီတော်ရေတဲနော်အတူရဲ့ဥတော်တာဆူတကမောလိုခေါကဘောဖန်နိခဲလောဦးစုကျိပူလားနော်ဖူမီတေအော်တိုပက်ထရောအော်တို ดูไม anyway, so like so ่ได้ขาดขาหรอกเนาะอืมอากู้ตลอบาตบริงไว้ได้ดดูตลนนี้ตั้ซอกกยวดาซเมะเี่ยเจวิด้าตักซอนการทอันอนี้ติจิเตนเนากุวยเหลวเดาแพลตนใหญ่เทวด้าโซชิตเตอร์นุยคิโรคิชิเยนี่ตั้ซอนีเดอปาปลาทอวดาเลอร์ซอกวนริคีอาเวปาพลาทอดเบ้ากันตั้กับปลากีเวดาคัมบเดียอตตุทีตาพาอินนี่เ่เลในอากาคิชิเทวดาเลอนี่เด กบ้าทําผลาคิเวดาเปลาออร์แกนสตอปเดลอนอโวโคอนาลิตชีตาลอกบ้าทําผลาคินี้โกเวดามีเลช่องจอมนออเวนในเวดาเอ่อตาคอทอคลออลอตตอซิโกดอเทเวดาเอ่อสึกโลซิโกเวดาคัมโบเรียอปวาบ้ามูบดาเตตะพะวีลีเดเวดาบ้าซาดลากิลอนี้เกชือนนิกิชูเวดาคัมโบเรีย อสุน <icana>, ี้เท็กฮีก็ชุาเจาะเทไว้เนาะกว่าฮีกายนี้ตัวคนกันนี้ไม่ปล่อยะอาบาโดเลตาดเดือปูเนาะดีตอนนี้ยิ่เตือนตีก่อนสิ่ง้าหล่อโยตุชอเลตาจ่าฮีเผยกูกากูสายยามรามดึมตาวุลี่ให้กรติกกรซอมดุมตาจานาลีไม่กี่กูสายาบลักิลาสลัดเดือดสิโล เอานว้ใตัวคลกันขี้กันะกันน่เทวดาเมคามบอริยตุเลอัตปีอัตจอลเบาเทวดาผู้ป่วยจิตตเวทนอตาละจิตเวทเดือมาตาเรปราลืดกะหลือเลิกกบ้าอกกัหลอกดีตอนนี้จะเตือนทีติดโกอละทางอกุยวขาวได้าแพ้ปุกกิดลีเทวดาปราอภัยนโอลตาเมยาจิตเลยบุบอลในเด็คอพรบาตาดื้ออมยมยบ้านบ้าเมกัปลีตอตาความไม่อหยอกกาควาที Aí, er ่อยาบาดเทวดา เออเหตาลงระกลืกว่าปลืดรตกทักีเอออาคนนี้เลืกวอเตนีกว่าขีไกยตาเะชกันนี้เขมรดีอ่ะลอดีหรอกไม่ม่เลยโอเแทกิติชิโกกานีเนาะตากชกซอเตวิน่าเลยส่วนทหารกัมพูชาจำลองสิบแปดต้องขอเลื่อนส่งตัวออกไปก่อนเนาะแล้วโอเแทกิติชิโกกานีเตวินาประกฏซิวโชปาเจียตาเซอร์กตองโดเลือประกฏเชือออกหนอหนีประกฏซิควีตาเซอร์กตองนี่เนาะบ้ามือกกตาเลเตวินา อยู่ระหว่างการซักถามยังไม่แล้วเสร็จอุดอตาติกวาติโดกวติพ่ายแตวีเต็ดีบาอืมอาคุแดนดอนนีเดเตวิด้าเลยอากกเตอร์กุเอกิเวหากดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วจะนัดใหม่กันส่งตัวให้กัมพูชาอีกครั้งหนอปตสมิสมกปาริชิโคกาอีเมวีเมเต็ดบลนี้ปกเชิญเนกดาเกตคับโบเดียสุเมียตลบลดอนนิอนมมนลอ,นอ,อนน๋อ รากสอรีเดกวยไวดาตูเพนี้เนลอออโคตาดอนี่เดเอ่อบ้ากาดอกกว่าติชีหัวกากวากาคีชีเนหนอเต้ายิเต้ากรุนี้อะเวเพ่มัวอยู่เตะยูตีกอเตะห่าลีสิกอเลอกัมโบเรียกอโคคุณมันนี่อะเวซอตะหนี่ไว้ได้อยู่เลอกัมบับลักวีนี่ออวีบลอนี่เดอะเวเลกวยตะรูสิกอมาเลเซีย le ka te te ko ta do yu le ka me te ch di ta de apwa ti puti pai ta ka pla ku ni o pha chwi a khle it ke a we ne ba ti ba le kambodia ta ba a tu we u re le pa ku wi we ta ja ja ni ta pwa ka te lo no do di ta de ti nha ko ni pla lo ga ba ya le hun ma ne kambodia ko ko ni u do ta tu ko ta wo do ma le ka tu pho te chi ko ga ya pho khu ทุกตาโกะไ่ได้เลนี่บายูยไได้เลยอยู่ต็มีสม,มูออนี่เดอร์อาตาคุที่เะผ้าอัตาบิตาเบอร์ที่เะผ้ากะโป้ทบ้าผื้ซี่ซี่อะคุนี่เอาเว้บา้าสาไปได้เลยอยู่ในกับปลากุิเนี่ยลาโชคลีดีดกับเบอรดีต็มีตาเลและคาโบเริอวอบาอืมอะคุตาตอนนี้เดอราคือไปได้เกลี่ยกะโบเด่โซสนี่ไ้ได้อยู่แล้วกับปลากุิ้เนี่อออน่หรอเอาวไว้ในตาลยี่สเนี่ยมาตัดจัดนี่ มีไม่จานี่บาดี้หกวาเวทไม่เลยอาอเออาสื่อมือสีโบตินฟาสมุเทนิเตอร์บาบ้านนูคนเลยที่บ้านเราวิดีโอคลิปแล้วคาบมเียก็หาท่อสีตาพาเนี่ยปาสโพติาสนอสีปาเปบออเดอรนอติยาตตบีหรอตัวนโเล่าตีอจูปุบาป่าหรือมีอะครอบปูจิจานี่นี่หรอเนาคาบ้าบรนี่ดาบูบีท่อเดครอบกวาบีทออเดือ่อตตาปาบี บ้าดโดดเดนอิยานีนเาแล้ด้วยหัวจีจานีนี่ลอเอ่ะตตอนนี้พลาเลือสูงเสียนไ่ตู้อดตันละตั้งกับปดเทนนี่เตอร์บาอืออ่ะขต่ตอนนี้มาตันงที่ตอนนี้เออาสูมืีโบบ้าันหรตันล็อกนนี่จะไม่เลยเอได้บาหรอบ้าเยอะลตัคุณผู้กับพลาลาตาลอนาไววเนต้าทีตู้ขที่ดีตอนี้ติเที่นี่นเรากบ้าใลยตูุ้นี่อ๋อตูุ้นี้โยหรือกับปลากุยไว้ด้ลาโชคลีดาคอ ภาษาตนอีกอาเหตตาของเลยอยู่ตะปลากวิบดีดีตระยิดติยาเลตังสอตนออกเวพลาไว้ได้อตามะตาจาอิระเฮแต่ละกัมโบเดียเนี่ยราชกุตุวีว่าดีตระยิดเตเพมวัวนี้หรอหนอเตเวด้านเลยอยู่ที่พ่อในชื่อพุทธะตาลอหนอโยสุพ่อในชื่อพุทธะตาลอปากะเลฮีซื้อกว่าเมรตาเพตาไปถึงตาขาวีบลในเดโยสุจุยในชื่อพ่อในชื่อพุทธะตาลอเออ ตากะซอนนี่กวยบ่ได้เลยเฮ็ดอ่ะครบเลยละกัมโบเดียอถาขูดะรีบรจะจิจานออนี่คุณนี่เป๋อเป๋อฟลออยู่กบม,มีโกจี้เอแอแล้วอยู่กับปลาคุยเนี่ยวออกอาวอหนี่โยเลน่าคูตากะตุดีนี่กะหน่าไว้ตะหมุบ้าเก๋๋อหนอเมซินมีบ้าเชนนี่ยานี่รู้บ่าอยู่ปลาคุยเนี่ยน่าดีบะวีหลอนเออเฮ็ดอ่ะครบเลยโยนี่อัสสะภูเฮ็ดด,ด,ด,ดดูท่อดูคุโดฉิบากะดอตางีตากะตุคาอี นอดีตอนนี้สิี่สุมาตเจจานี่อู้เว้ได้สี่อนนี่เรอเออไม่ไม่เจริ่งมเต่ตอนอยู่ที่มือคขึ้มือวิตาสุลอปลากนี่อย่าปาตุโพนอปาตภานี่เดนอไม่ปาลาตากมูตากมาลูบาเด้อพคือลีเดมาบาเดที่ก็ลพบุราูปนลตากุเยตาเยลูตาจีเออม่เตเวด้จจานี่เดอยู่ช่วงไหนอยู่เดตะไม่รักูตาตอบาภาานักี้เะตากาคชูดเลอม่เต่ลูตาตะดูนี กรื isation, tamam. And, it, you. You time, ่กวภาษาญนนนี่เกิง้เรื่อาษาฮินาเนาะเรืองาตาอุนาวนี่เกิัึ้เ่าตาตุนาลรบ่าเอ่อตั้แคเล็เคจอนีอยู่เทวดาทำตัวเองนำมาลานาะจตาเคเล็แคจอลอกเนาะตาจีตั้งตัวที่ผาในชุดดุมมาเนาะปวาอามิเดียโพเลกลีกาที่ผพานในเตเตโตยุที่ก็มิโกจีเอกัน่ากิดบูก็น่ากินเกลวาเนาะลาเล่จอลุจอปเคียอโตลกันละ หนออะกูตะรอเว็นเดเฮตาหรือตะกิตะกุดีจิร่อหรือตะรอมาตาตะรอเอตะรอกุวะอะกูนิเดจิชมมะตะเกราตะยิตะกุตะคาเลยอยู่ตะนากีหนอกว่าตะอยู่นากีตะมิดตะโลตะกว่าตะกุซอมมามาจิเลเนเตชาวที่ตะนาฮัวบัตติเวเลนนาฮูเวยัดนะฮูปุเอนาบูคิชูเลร่ออะกูตะรอในตูยัดเดนิจิบาเฮตาคอปโลเล တက္တ on on re ူတို့တို့တို့ယခုဒီနော်ဗတ်တပ်နော်လေတကြီးတခါနေလေတကြီးလတ်အဝေတာအဲတူဂျွပပါကေတပလူပါပဋိပကတိမလတောယုဒီယခုနိဒနော်တာကအဲတချူနေကြဩပတ်ဒီပုလပါတာဖောက်လူဒီဘတ်ဒီသပ္ပနော်အဝေနိလေတ44ခုနိဩအဲအဝေနိဒါမိဝဒါတာကစောတခါနော်လေဝတ်နိနိတပ်ပလာကြီး အဝဲကာဘူရီအတုခဲလိုဒီပါကပလကွေချိုးတယ်လာအဘာဒုတော့အတူပီဘတ်တဲ့လာနီလောပပလာတော့ချိုးပါကြတယ်လောတပ်လို့